ให้เจ้ามาแล้วเปล่า
เป่าเลยเป่าเลย
ซ้อมซ้อมไว้อันเทื่อปีปีหน้าปีต่อไป
นี่
บ่ให้เปิดเผยติ
เอาผู้ให้ก็ให้อ่ะ
ฟ้าโยก
อันนี้ย่อย่อยอาหารต้นปิดที่นี่ เออใครบ่ได้เอาใครบ่ได้เอาเขียด นี่เอาพอแล้วก็ถือ
โอ้ตีเป็ดอีก
นั่นนะพักลงเลยละ
จักไผเอื้อมันแซ่บเลยเป็ดเนี่ย
อืมเออลงมานะ
สบายดีสวัสดี เอฟ ซี มื้อนี้ อาไทยมาบ้านน้องอลิตะ หรือว่าบ้านน้องชายอารันเนาะพวกเรามื้อนี้มีความมีนัด นัดว่าสินัดกันสิถ่าย เอ็ม วี แต่มามันบ่เป็นตามแผน
บ่มีตากล้อง
ส่งผมก็เตรียมมันไปร้อยเลยเพิ่น เนาะแต่ว่าไทยก็สิมาเฮ็ดอยู่พี่แล้วอะแต่มันก็
ทรงเดิม ที่สิทรงเก่านี่แหละ
มาแล้วก็ ตากล้องบ่มียังปรึกษากันจักสิเอาอะไรดีนั่นน่ะ ตายแล้วอุตส่าห์ออกบ้านมาแต่เช้าๆบ่ได้ เมียจะสุกเมียจะสุกก้นไปไว้รถไปรถว่ะ
ถ่ายเพลงกันบ่
เนาะเพิ่นจะให้ถ่ายไอ้ เอ็ม วี เมียอยากเห็นออกจากอันช่องโทรทัศน์ไวๆว่ะ
ทนถ่าย
<laughs> ตะกี้เคยโทรทัศน์ เอาเรื่องสบายดีเนี่ย
เอาบ่เอาคือว่าถ่ายตลอด
โอ้ นี่ยังโอ้ย ตัวแนวท่อนสุดท้ายมันท่อนกลางเนี่ย
อ่ากราบสบายดีทุกคนอารันเอ็มทีเด้อ มื้อนี้สิมาอัดเพลงเนาะเออบ่แม่นอัดเพลงถ่าย เอ็ม วี ผ่านบ่มีตากล้อง สิโทรไผเนาะบ่มีตากล้อง
และ cover cover เนาะเพลง cover เนาะ
เพลง cover เนาะเพลงเจ้าเลือกเขาของตาเจ
เขาเขาสิปลดให้อยู่ติ
บ่ฮู้เลย
เออ
กะโพสต์บ่โพสต์กันแล้วแต่พรายเนาะ
เอาบัดเพลงอีกเพลงเขาเพลงแต่งเองกันได้จ้ะ
เพลงแต่เองแหละว่าสิไปอัดมื้อนี้เนาะแต่ว่าเป็นวันเกิดเมียซ้ำ
เอาวันเกิด
อ่ะ
แม่นบ่เนี่ยฮะ
เมียเมีย
วันเกิดเมียบ่บ่เนี่ยเอาแล้วจะได้เขาก็ว่าเอามาตูดอีกแล้วเนี่ย
บ่เกี่ยวได้เฮานัดกันครั้งนี้
จะได้ว่าไทยมาตูดอีกบ่ได้เด้บังเอิญเด้เนี่ยฮะบ่ได้ฮู้เห็นบ่มาถึงจังว่ามีแต่ว่าถึงจังว่างานตลอดแต่ว่าตูดอีกแล้ว
เฮานัดกันครั้งนี้
<laughs> ตายโลด
ไผว่าจะตูด เอฟ ซี บ่
ว่าจะได้เออจะได้ว่า เอฟ ซี จะว่าไทยมาตูดอีกแล้ว
บ่เกี่ยวเป็นคาแรคเตอร์แพง
บ่ได้แล้ว น้อยมันบ่ได้แม่นมาตูดเนาะไอ้น้องกันมันก็ต้องโทรหากันอยู่แล้ว
อืมแมวมันได้ตัวนี้ได้
บ่บ่ให้ติดต่อบ่จะใช่โทรหาแต่ยาม
ยามเวียกเนาะ
ยามยามเวียกว่ายามกินก็โทรติ
เอออ่ะ
บ่ถึงบ่โทรก็ยังเห็นอันได้เห็นอันมีเขาลงคลิปก็แล่นมาก่อนแล้วนะ โอ้ ต่างว่าจะได้ มาเห็นน้ำน้องแล้วขึ้นฮอดมันเฮ็ดคลิปตอนใส่เบ็ดมื้อแลงสงสัยสิไปใส่เบ็ดอีกแล้วนี่
ได้ดีบ่
อืมบางเทื่อมันสิเป็นอะไรอันใส่เบ็ดนี่สิลองเบิ่งเห็นน้ำก็คักแบบนี้ แต่มื้อนี้เฮาคิดหาตากล้องก่อนเนาะ เฮาสิเอาตากล้องมาใส่ทุกคน เฮามาลุ้นนำกันว่าเฮาสิได้มีคลิปออกมาไวๆบ่ อ่ะให้น้องชายไปติดต่อหาตากล้องก่อนว่าสิมีเป็นผู้ใดสิมาเป็นมือกล้องให้เฮาทุกคน เฮาได้มาตั้งทีแล้วเฮาก็สิไปเบิ่งสักชื่ออะไรเนาะลูกสาวของลูกสาวหรือลูกชายวะลูกสาวบ่
ตาย
ลูกชายของน้องสาวอลิตาตีเพิ่น
กินนมนอนกัน
เด้โอ้มมานี่
อันนี้น้ำนี่
อ้าวบ่แม่นอันนี้น้ำนิ่งป๊าโธ่เห็นตอนนั้นยังมาบ่ได้ผมยาวแล้วพูอะโกยสบายดีนี่แม่
สิซ้ำไปใบเฟิร์นแล้ว ไหน
ใครสิซ้ำเอื้อยเลยเด้นี่
สิซ้ำไปใบเฟิร์นแล้วนี่
ป๊าโธ่ใหญ่เลย
เอาไปเพิ่นใหญ่กว่า
ใหญ่กลัวได้
ย่างบ่แห้งเลย
น้ำนินถ้าก็ได้เดือนปลาย
บ่
มันจะนอนมันจะห้องเพลงเสาแหลบรรณาได้แหละ
สองเดือน มันมันเห็นตีนน้ำนินอยู่ห้องหมอหนึ่งตอนมันเป็นไข้ฮะ
มันซ้อมเพลงได้
เอาเอาน้ำนินไปเยี่ยม
อยากให้หมู่มาลิ้นนำอยู่หักใครได้หมู่มามาใกล้ยุ่มตลอด
ว่าเขาเห็นมันตั้งแต่ มือแล้ว
ว่าจะเห็นในนี้ก็ที่ก็มันหันดื้อ
กำลังแล้ว
ป้าน้ำนินเนี่ย
อันนี้ก็คนมันดื้อปล่อยลงก็บ่แล่นไปโลด
น้ำอยู่ในนี่น้ำเทินมันอยู่ในฮะ
ในหนาที่
นาที
อาทีจ้า
อาทีโอ้อาทีอาทีคล้ายๆคือพอ
อืมอาที
กับภาษาอังกฤษมันอย่างเดียวกันเลยนะ
เพิ่นเอาโตหย่อของพ่อกับแม่ใส่กันอาลิส
เฮ้ยน้ำนินน้ำนินสบายดีป้าพ่อเพิ่นได้ซะ
ตี พ่อยังบ่ทันได้สิวันที่สามสิบ
เออ
โอ้ย
พ่อยังยังเป็นธรรมะอยู่เนาะ
แม่ ยังเป็นพระอยู่
บวชทำใจบ่ได้ลูกสาว
บนในตัวเอง
ไปเบิ่งไปเบิ่งน้องอาทีกัน
ไม่เกี่ยวกับน้ำนินเลย ตัวเอง
ป้าเนาะ
ของกระชีสะอาดนั่น
ผู้ผู้เฝ้านี่แม่ของอาทีก็ได้ไม่เฒ่าดอก
ไปเผานอนฟัง
ไม่เท่าทวดเลยเนาะไม่เท่าทวดเลยเนาะ
ป้าเนาะ ไม่เฒ่าไม่เฒ่าเออไม่เฒ่าแล้วเป็นเป็นปู่เป็นย่าเลยเด้
ไม่เท่าทวด
ไม่ตู้แล้วเป็นไม่ตู้แล้วแบบป้าน้องอาทีเพิ่น
มันเป็นบ่าวแล้วซิวขึ้นแล้วเนี่ย
เด็กน้อยปกติอยู่แล้วเป็นพอ
ซิวขึ้นบ่าว
เอ้ยพอได้แต่บ่จักเนี่ย
โอ้จริงจัก
น้ำนินก็ก้าวกระโดดบ่คานคือกัน
นี่อันนี้ก็มาเผามาเผามาเผาน้องนั่นนี่อันนี้ก็
มันสิแล่นเลยน้ำนินกับบ่คาน
เอ้ยแต่ช่างแท้นี่ยังบ่ได้คานบ่นี่
มันบ่คานมันเรือไปมันบ่
ยังแหลมบ่ทันฮอดจักเดือนหนึ่ง
แปดเดือนปลายแล้ว
เออไปเดินไปยังบ่ได้คาน
อืมมันบ่คานมันสิก้าวกระโดด
มันบ่คานแล้วนี่
มันสิย่างเลย
มันแพงคิงเนาะอันนี้เนาะ
อยู่อยู่นอก
แม่ต้องให้กินบ่
เออ
มื้อหน้าเด้อจะเอาไปเพิ่นมายืมก่อน
แม่ต้องให้
อาลั่นเด้อจ้ะ
อืม
มีผักหนึ่ง
ไป
เชียงดังเชียงดัง
เขาได้มือกล้องแล้วทุกคน
อันนั้นเท่าไหร่จ้างได้เลย
อันนั้นบ่ได้มือกล้องเขาพุ่นเขา
งานบ่แพงดอก
เขาแบกตู้มาแต่พุ่นได้บ่บ่ธรรมดาพุ่นโอ้เบิ่งเฮือนผมอยู่บ่ไกลๆนี่สู้ชีวิตขนาด เอ็ม วี เฮา
มามามาถ่ายต่อจะได้ผู้พิเศษ
เกือบสิเมื่อเนาะพอดีน้องชายมาทันก่อนจะบอกหมุนมือ
โอ้แล้วมันจะเป็นอะไร
จะบอกมือกล้องให้หมุนบ่หมุนอย่างหมุนมือกล้องต้องไปซื้อยาตันหากมาเลย
อย่าตันหานี่คือยาตัน
พูดเอายาตันหากได้อย่างแล้วมันวินหัวเด้
ขนาดคนประมาณนี้เด้อบ่ให้บ่ให้เป็นอะไรได้บ่ให้เป็นอะไรเด้อให้เป็นประมาณ
สร้างภาพเฮาก็ซ่อมไว้นะนะ
เออประมาณนั้น
พอเฮาเฮ็ดแบบบ่ได้เปลืองงบขนาดนั้นพอเฮาเฮ็ด <laughs> ใส่งบ
เองฮัทที
ใส่งบตัวเองอัดเองเลยปู้คุ้มค่าแห้งกันเลย
มาถ่ายต่อหรือเปล่า
เออ บอกให้ตากล้องไปอันซื้อยาตันห่างมากินก่อนยันวินหัวย่างหมุนกล้องเลย
บ่ได้ว่าจึงหมื่นวิว
ตัดภาพมาใส่อันรถแก่ตู้กับพวก ง่ายมาจากตรงนู้นพุ่นทุกคน พี่มาพี่เลย
กูบ่ได้ว่าจึงหมื่นวิวนี่เนาะ
บ้าบ่ละหมื่นวิวว่าจากจากจากประมาณอ่าพันวิวพอแล้ว
แต่เพลงมันก็หมื่น
<laughs> ว่าก็บ้าไปตัวเองว่ามันก็ดันเองเลยเนาะ เสียงดีปะนั่น อ้ายอุตส่าห์ยังอ้ายอุตส่าห์ยังบ่ยอมมาห้องเพลงลูกทุ่ง
อ่ะ
ยังมาห้องเพลงอ่าอินดี้นำ
ดีจ้ะ
อ่ะลูกทุ่งอินดี้ที่นี่
โอ้โหจะเขาเอิ้นแนวเพลงยัง
ไอ้หัวล็อกอินดี้บ่เนี่ยยังบ่เข้าใจกันผู้มือกล้องเมื่อยเป็นพักได้หนึ่งก่อน
มันไม่ล็อก ใช้น้ำปั่นเพิ่น
มือกล้องมันทิ่มแล้ว มันเบิดแล้วพี่เตรียมก่อน ทิ่มอยู่พุ่นแล้ว
มันกำลังดูดมวล
มันเบิดแล้ว อ้าวผู้หญิงก็มาบ่นี่ ป้าเบิ่งทุกคนผู้ ผมมีเขามาซ่อมพายเรือได้ในน้องนี่ พุ่นนะผู้ จำนวนหนึ่งเมื่อแหละ จักเพิ่นสิซ่อมหัวจักโมง พุ่นนะผู้อย่าซูมให้เบิ่ง พุ่น โอ้กล้องเฮาก็ซูมเห็นคักอหลีว่ะโอ้ เพิ่นมาขอซ่อมเรืออยู่ในสวนของเฮาเนาะนี่ เพิ่นมาขอซ่อมเรือนี่ ก่อนนี่ เดี๋ยวเราสิถ่าย อี พี สองอ่าให้ให้เพิ่นเบิ่ง อี พี สองเฮาสิเฮ็ดอ่าไปใส่เบ็ดปลาเนาะน้องชายอารันเพิ่นบอกให้เฮาใส่เบ็ดปลาว่ะ
ให้บอกเจ้า
แต่ว่า <laughs> แต่ว่าเฮาบ่สุดสุดสุดถ่าย เอ็ม วี พวกเฮาเฮ็ดลุยเลย เอาไปติเริ่มติ
เอาก็ปิดปากตู้มาพี่
เอาจะว่าเอาสิย่างมาซะ
บ่ถ่ายคลิปก่อน
เออ
บ่ยากก็ได้พี่มัน
บ่ย่างก็ได้นะ
ถ่ายครับมันยากเอ้
สำเร็จแล้วทุกคน ถือว่าการถ่าย เอ็ม วี ของเฮาก็ได้เลิกการแหละ
เลิกกัน
ว่าแบบทหารเลิกการไปแล้ว พวกเฮาก็ได้ถ่ายแล้วมือกล้องพวกเฮาก็เมื่อยแล้วนี่ จ้างบ่ธรรมดาค่าโตห้าร้อยบาทมื้อนี้
เออ แม่
โปมดินห้าร้อยบาท
ไปเลยไปไปเลยเลย
ขอขอบขอบใจหลายๆสำหรับซีลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเฮาเนี่ยเด้อว่าแล้วก็อย่าลืมไปเบิ่งช่อง
ร้านเอ็มที
ผลงานของเฮาเนี่ยช่องอันนั้นเต็มที่เด้อเพราะว่าผลงานเฮาจะลงไวๆนี่แหละเนาะ
ที่นา
น่าจะเป็นอาทิตย์หน้าน่าจะได้ลงเพิ่นว่า แต่กะช่องอาไทยก็เช่นกันแต่ว่าสิแซ่นะทุกคนเนาะ โอเค ทุกคนเฮาก็สิพาทุกคนไปเบิ่งสาวๆทางในว่าเขากำลังเตรียมงานวันเกิดว่า เขาเฮ็ดเมนูอีหยังแหน่กินสำหรับมื้อนี้ เฮาไปเบิ่งนำกันเลย มาเบิ่งว่าวันเกิดเพิ่นเพิ่นเอาหยังมากิน อันนี้ย่อย่อยอาหารต้นอิดที่นี่ เออใครบ่ได้เอาใครบ่ได้เอาเขียด
แล้วบ่ได้กินยา
คือบ่ถามประคอกันว่าจะมาแก้ม
โอ้ยจะไปปลดเอาเขียดแล้วป้นแหละ
อาลั่นก็ว่าบ่มีคนกวนหน่อยซั่นคนก็บ่ซื้อเขียดมาสัก สามสิบพัน
มา
ปาโธ่ตำจิโร่ไม่ใช่ตำกุ้ง
ปลา ไอ้บิวกินบ่ กินมาลูก
เจ้าของมันเกิดเพิ่นจัดหนักเลยว่ะ หมักเพชรหมักเพชรตำมาอยู่
เราลอยน้ำ
ตามน้ำอยู่
ไม่เท่าไม่ไม่เท่ากินตำฮะ
กินบ่ได้
ใช้เค้กใช้เค้กเป่าได้ไหม
มาเด้อ ตามกระปุ้น เอ้า เปียก เปียกก็นั่งรถแล้วเปียกก็อยู่ชาติอยู่ลูก
มาเด้อเป่าเค้กเด้อสิเมื่ออะไรได้
อลันเด้อ จักอลันไปไหน
เนี่ยร้านนี้จะลม
มาไหม มากินได้ลูก เกลียดหน้างอเลย
เอิ้นบักส่วนพายเหือมาเนี่ย บอกเขาได้แค่ร้ายเผาเมื่อฮะ
ขึ้นอยู่ว่าเดี๋ยวนี้คน
แต่กี้เฮาและคุณโดดกุกไม้นะคะ
มาตัวต่ำได้สำนักค่อย ตะกี้ฮะ
น้ำลายมัน
รักเขาจะให้จุงสูงให้เป็นตีนขึ้น
น่ะจนเห็นลืมเห็นผู้บ่าวใหญ่เนี่ยพวก มาบิวทางหลัง
ชุดอันสตีฟคุกจนเคิน
เป็นใหญ่แล้ว
มาเด้อมาเด้อ
มาในแม่เจ้าของผลงานเพลงหนึ่งล้านวิว
อ้อมบักโอ้อ้อมอ้อมอ้อม ข้าวยังบ่ทุกมา
บ่อันแม่สิบอกว่าอุ่นถั่ว
เจ้าของวันเกิดเพิ่นเลี้ยงตำ
มันบ่แซ่บคือเจ้าเฮ็ด แตง กิน
ไม่เท่า
ไข่ถุง
ไม่เท่ากินบ่ได้เนาะ
บ่คือเจ้าเฮ็ดข่อยละว่าเจ้าเฮ็ด
ไม่เท่ากินบ่ได้ฮะ เพชรเนี่ยต้องได้ล่างก่อนแล้วเนาะ กันยาก มันมีรสชาติและล่างเลย
เขาตำไม่กินน่ะเขาบ่ใส่บักเผ็ดแต่เขาตำ
ถ้าปิ้งปลาคอกันหรอบ่
นะ มาได้
ถ้ากินถ้ากินปิ้งเขาพ่อก็เป็นปลาคอ
ว่าบริมีบ่ได้นี่
ยังแล้วนี่ห่างไว้อยู่เนี่ย คันเขาบ่เมื่อไล่บอกเขาว่าแค่ลายยังบ่อยู่ เอาผักเบรกกินตำก่อนทุกคน แล้วจะมาเป่าเค้กไปเนี่ย ตัดมาอีกทีก็มืดกันแล้วทุกคน เราสิพาทุกคนมาประทานอาหารนำกัน กินเบียร์ตัวนี้เอาพอแล้วก็ถือ
โอ้ปีเป็ดอีก
นั่นนะพักลงเลย
จักไผเอื้อมันแซ่บเลยเป็ดเนี่ย
เออลงมานะ
มาเด้อมาเด้อมาทุกคน
เจ้าของวันเกิดเพิ่นนี่ Happy birthday to you นี่
ขอบใจด้วยสำหรับ
ถ่ายวันเกิดเฮาวันถ่ายวันเกิดแต่ผู้แต่เว้นผู้เฮาถ่าย
เด้อจ้
รอดคำว่ะ <coughs> ตอนนี้ก็มี <coughs> มีแต่สองคนเฮาแล้ว เดแม่น้องอัด อาที แม่น้องอาที
แม่ทีเห็นอาทีแล้วก็ล่ะ
เห็นเห็นแล้วเห็นแล้ว
หายหอม
แม่น้องอาไทก็มา
ครบคนอยู่บ่ละตัง
ยังแต่ใบเพิ่นบ่มา
ไปเพิ่นบ่เห็นเอามาจากเทื่อ เล็บยุบพักลง
มากำลังเฮียนขี่รถถีบมันเป็นขี่มันขี่รถถีบมา
คิวสี่ไป
<laughs> ก็ซื้อรถถีบมันมื้อนี่
ฮะ
โทรมามื้อนี้ซื้อรถถีบมันแหละบ่ลงจากรถซ้ำเฮ็ดคักแล้ว
กำลังปวดแล้วตอนนั้น
มาเด้อมาเด้อสิเบิดแล้วเด้อ
บอกนั่นจะแม่
แบตสิเบิดแล้ว แบตสิเบิดแล้วสิบ่ได้เข้ากล้องนำจังน่ะ
ตอนนี้แต่สาว
อืม
เป่ามา
หลังจากที่เฮากินจุ่มแล้วเฮาก็สิเตรียมเป่าเค้กว่าพวกเฮาอะ
อันนี้บอกผู้เป้ามา
เจ้าของวันเกิด
มือเติบมือเติบมือ
สามีลูกมีเต้าเนาะ
เป่าเป่าไว้ได้พาไปยามเบ็ดนี่
โดดใส่ดำดำ
อ้าว
มันได้ปลามันห่าวเป่าไว้ได้ป่ะ
ห้องห้อง
ว่าได้ไหวแพงแค่นี้
หนึ่งสองสาม Happy birthday
Birthday to you
เอาหน้าลูกหน้า
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
หอมแก้ม
Happy birthday to you
มาแล้วเปิดได้ที่ของแก้ว
เย้
เออเอาเบิดแล้วบ่นี่ฮะ
to you
Happy birthday to
เอ๊ะใส่ไหม
ไป
you
หอมแก้ม
Happy birthday Happy birthday Happy birthday
อะไรเนี่ย
นี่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 เป้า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 
to you
อ่า
อ่ะเป้าปุ๊บปุ๊บ
ให้เจ้าเขาหรือเปล่า
เป่าเลยเป่าเลย
ซ้อมซ้อมไว้อันเทื่อปีปีหน้าปีต่อไป
นั่น
อ่
แล้วก็สิ
เอาใบร้อย
อ่
า
เหรียญแล้ว
า
น้ำนินเอาใบร้อยเหรียญแล้ว
เอาแล้ว
เล่นบ่แม่ให้ฮะแน่
เอาตัวนี้เอาตัวนี้ก็ได้ไปยามเบ็ด
น่า
มือเหนียวคืนเลยเด้อ
ไปอีกสิจกไปอีกสิจกฮะ
ให้ได้แม่ ให้ได้ให้ได้แม่หาใบโลดหา
เออ
เอาไป
อ้าวเมื่อกี้นี้ได้เงินสดเลยดิเอาให้ได้แม่ให้ลูกให้
อ่านี่มันมีแผลเห็นบ่
เห็นเหรออ้าว
โอ้มี
มีต่อ
มีไว้เลย
เก่ง
มีไว้เลย
เด้อเออ
อ่ะ
เอาไปอีกไปเลยฮะ
มี
ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงเด้อเบิดเลยเนาะ
อะไรแล้วแม่
เอง
เอาจะเค้กอะไรครับพี่หัก
เบิด เบิดเลยเนาะพยายามเบ็ดก่อนเด้อ
เขาเขามอบสิ่งใหญ่ให้เมียได้เขามอบความเป็นใหญ่
เบ็ดก่อนเด้อ
เป็นเรื่อง
เอาละให้ซ้ำบัดนี้
แม่
เออ
บริหาร
ได้ได้อีช่างมากกับให้เมียเบิร์ดเนาะยังสิว่าบ่ให้อยู่เนาะยอมเด้อ
ความจริงเนาะความความ
ให้ทั้งตัวเลยหัวใจ
ความจริงบ่ความจริงบ่
อ้าวแกให้ เอฟ ซี เบิ่งได้มาบ่ แล้วก็ปาดให้หน่อยกิน
เขาบอกอาจารย์
บุบุ
อาจารย์มาเลยค่ะ
ให้หน่อยไปเอา
เขาบอกให้มาอาจารย์ไปนำไป
ไป
มีพร้อมเด้อล้างให้ร้อน
บอกว่า อ่ะกลับมาเลยทุกคนเนาะ
ไปอันนั้นไป
วัน
อบอุ่นอบอุ่น
เอาจานกับมีด
ให้ได้พยานหักเด้อบัดนี้เด้อ
ซ่อม บ่วงจาน
วันเกิดเมีย
เออจะได้ก็มีจะได้ก็มีตัวน้อยแหละ
ต้อง วันเกิดเมียต้องว่าความจริง
เลี้ยงหลาน
ฮะ
วันเกิดเมียต้องว่าความจริงแล้ว
ว่าความจริงอะไร
ก็มียังว่าว่าพระผิดพลาดผ่านมาว่ามา
เออ
แม่ เจ้าเลยนะ เอาสูตรเพิ่น เอออ่าประมาณนี้ทุกคนเนาะเดี๋ยวจะ
เอออดีตเพิ่นจะไปเว้าคือไปหยอกเสียดอกอดีตก็ทิ่มไป
เนาะ
อดีตเคยเจ้าสู้แนวอยู่แล้วเว้า เอาเบิดเลยได้แล้วเด้อเนาะมันเฮาก็สิปิดคลิปกันเฮาพาไปยามเบ็ดด้วยนี่
โอ้หมานเลยเนาะ
โอ้มื้อนี้เฮาได้สามคลิปเด้อมาได้คลิปประคอพร้อม
ถ่ายรูปกันแม่
สิปั้นไปเท่าต้มมื้ออื่นนี่เด้อนี่
ถ่าย
โอ้โห
ให้ตัดกันไปยังการนั้น
เอา
เก็บหมดเด็กสูบเนาะ
เออโอ้คักเลย
สามแสน
ขี่มันทิ่มบ่ได้ได้ขี่
ต้องเอามาให้เมียนำเลยเด้อ
เขาว่าทิ่มขี่
ใช่แหละคงควาย
เมียแล้วกับเมียอยู่แล้วหอดเมียอยู่แล้ว
ป้าอีกของเขาอีก
มาจนส่งเปียกส่งยังยังสิบ่หอดเมีย
มาแล้วมันเป็นเปียกบนนี่นะกายนะบ่ได้เปียกมันเปียกบนเดียวนี่งมหาเบ็ดตัวนั้นบ่เห็น
ลงห้องวะ
บ่บ่แล้วมันอยู่ทางหลังมันดึงไปหลังหัก
มองมันเลิกมันลงห้อง
แม่น
ห้องแน่บ่เห็นห้องเนาะ
ขั้นนั้นก็ลูดแล้วก็ย้ายขึ้นมามันเลิกโพดเลย
เออ
หมดบอลถ่ายแล้วบ่หาบ่
หมดแล้ว
หมดบอลถ่ายแล้วบอลถ่ายอยู่หมองนี่
งามอยู่
เอาอีกซ้ำท้ายซ้ำท้าย
เฮ็ดแบบ
อืม
เดี๋ยวเด้อ พี่โดนเถอะเอาไว้หนึ่งสองสามทิ้งไว้ ทิ้งไว้
โอ้ยยิ้มเลย
โอเค ทุกคนสำหรับงานวันเกิดมื้อนี้ก็มีแต่ซ้ำนี่แหละเฮาก็จะฝากคลิปไว้ซ้ำนี่เลยเด้อเฮาจะพาไปยามเบ็ด
สโลว์โมชั่น
มันคือสโลว์
บ๊ายบาย
โหมดกลางคืน
เออ